ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Hello everyone, welcome to Lifestyle by Bai Buriram พี่น้อง Bai Buriram ก็มาอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะพี่ใบอยู่ที่หน้าจิมเนาะ อยู่ที่โรงพยาบาลเมลิโบโรนะจ๊ะ ก็พาคุณสามีมาเอ็กซ์ไซส์นะคะเพื่อนเนาะ นี่แหละพี่น้อง ชีวิตเมียฝรั่งนะคะเนาะ เออ นี่เนาะ เมื่อสักครู่เราก็พาคุณเบลลี่ไปเอ็กซ์ไซส์มานะพี่น้อง เพิ่นเมื่อยเบิ่งพี่น้อง ลูกสาวเพิ่นเมื่อยนี่ นี่หน้าหมานี่ เพิ่นเมื่อย พาลูกไปเอ็กซ์ไซส์ที่ dog park มาเนาะเพื่อน นี่ก็ตอนนี้ก็กลับมาที่โรงพยาบาลก็มารอผัวอีกนะคะ เดี๋ยวสักพักแกก็จะออกมานะคะ เพราะว่าใช้เวลาในการที่เอ็กซ์ไซส์แค่ 1 ชั่วโมงเนาะ ก็นี่แหละค่ะ เป็นชีวิตประจำวันนะคะ ประจำอาทิตย์นะ ก็มีหน้าที่เป็น taxi driver นะคะ <laughs> เป็นคนขับพลขับนะคะ เพื่อนก็จะพาสามีไป appointment ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะมาเอ็กซ์ไซส์ ไม่ว่าจะไปไหน ไม่ว่าจะไปหาหมอตรวจ ไม่ว่าจะไปรับยา ไม่ว่าจะอะไรก็ช่าง คือจะต้องเป็นคนดำเนินการนะคะ พาแกไปเนาะเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็พี่ใบยังไม่อนุญาตให้สามีขับรถนะคะ พูดตามตรงเลย รถคันนี้ตั้งแต่ซื้อมาแกยังไม่ได้ขับเลยพี่น้อง เนื่องจากว่าแกไม่สบายเนาะ ก็เลยแบบว่าไม่ได้ขับรถคันใหม่นะ ส่วนมากจะเป็นพี่ใบขับมากกว่าเนาะ ขับพาไปโน่นไปนี่นะ แต่ยังไม่ได้เคยแบบว่าขับออกไปในเมืองไกลๆ เมืองไกลก็มีแค่ไปฮาร์วีเบย์ ฮาร์วีเบย์ก็ใช้เวลาขับแค่ 30 ถึง 40 นาทีเองเพื่อนๆ มันก็ไม่ไกลมากนะคะ อยากจะไปที่ออกไปถนนใหญ่ ถนนใหญ่ที่ต้องใช้ speed limit 100 นะเพื่อนๆ เพื่อให้รถมันได้อุ่นมอเตอร์นะเพื่อนๆ เนื่องจากว่าการขับรถมันจะต้องแบบว่าใช้แรง speed เนาะ ใช้แรง speed ทำให้เครื่องมันร้อนอ่ะ นั่นแหละพี่น้องก็เลยมาถ่ายคลิปให้ช่วงขณะรอสามีนะ เมียฝรั่งทำอะไรนะคะ นี่เนาะ ช่วงรอสามีเราก็พาคุณหนูเบลลี่ไปเอ็กซ์ไซส์จนนั่นหอบแฮกๆมาเนี่ยเพื่อนนะ เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย ลูกสาวก็ได้ พี่น้องมีคนว่าเรานะคะ ว่าอะไรอะไรก็ผัว อะไรอะไรก็ผัว เอะอะก็ใช้คำว่าผัวไม่สบายนะ ก็ผัวไม่สบาย คุณจะให้เราพูดคำไหนพี่น้อง เออ เราก็บอกว่าผัวไม่สบาย ไปไหนมาไหนก็ต้องรอคุณสามีอาบน้ำก่อนอะไรเนี่ย รอสามีอาบน้ำก่อนนะ ถึงจะออกไปข้างนอกได้นะ เพราะว่าพี่บายกิน pension ใช่ไหมเพื่อน เป็น caring pension นะ ถ้าเราจะเอาแต่ใจตัวเองไปโดยไม่รอเขาอาบน้ำ เพราะว่าการอาบน้ำมันเป็นอันตรายนะ ถ้าเกิดเขาลื่นล้มอยู่ในห้องน้ำคนเดียวโดยที่เราออกไปข้างนอก อะไรจะเกิดขึ้น เพราะว่าเรา in pension caring pension caring นะก็คือคนดูแลนะคะ คนดูแล พี่น้องก็เลยมาบอกให้เข้าใจนะคะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ สวัสดีค่ะ